สวัสดีค่ะ ได้เวลาภาษาพาเพลิน by Sasi กันแล้วค่ะ เรามาเรียนรู้ภาษาไปด้วยกันต่อเลยค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าอย่าบอกใคร ภาษาใต้พูดว่าอย่าบอกใครนั่น ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า don't tell anyone don't tell anyone และถ้าเราจะพูดว่าอย่าสูบบุหรี่ที่นี่ ภาษาใต้ก็จะพูดว่าอย่าสูบเหมือนยาที่นี่ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า don't smoke here don't smoke here และถ้าเราจะพูดว่าอย่าโกรธฉันอีก อย่าโกรธฉันอีก ภาษาใต้จะพูดว่าอย่าโกรธกันอีกัน ส่วนภาษาอังกฤษจะก็จะพูดว่า don't call me again don't call me again นะคะ และถ้าเราจะพูดว่าอย่าบ่น ภาษาใต้ก็จะพูดว่าอย่าบ่นตะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า don't complain don't complain และถ้าเราจะพูดว่าอย่ามาสาย ส่วนภาษาใต้ก็จะพูดว่าอย่ามาช้า อย่ามาช้านั่น อย่ามาสาย อย่ามาช้านะคะ ภาษาใต้จะพูดอย่างนี้ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า don't be late don't be late don't be late หมายถึงอย่ามาสายนะคะ และถ้าเราจะพูดว่าอย่าร้องไห้ ภาษาใต้พูดว่าอย่าร้องตะ อย่าร้องตะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า don't cry don't cry เอาละค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษากันแค่นี้นะคะ ไว้วันหน้าเรามาเจอกันใหม่ See you again ค่ะ Goodbye.